สวัสดีครับทุกคนวันนี้จะมาพูดถึงปัญหาของการชาร์จไฟกล้องไม่เข้านะครับ ชาร์จกล้องแล้วมันไม่ขึ้นสถานะว่ามันทำการชาร์จอยู่นะครับ วันนี้เราจะมาดูสาเหตุว่ามันเกิดจากอะไร อันนี้คือสิ่งที่ผมเจอกับตัวเองนะครับ จริงๆผมซื้อกล้องตัวเนี้ย Sony ซี วี วัน ตัวนี้นะครับ เป็นมือสองมานะครับ ผมซื้อมานะฮะ แล้วทีเนี้ยน้องที่เขา ที่ผมไปซื้อมาเนี่ยเขาแถมสายมาให้ด้วยนะครับ แต่ว่ามันไม่ใช่สายจากตัวกล้อง Sony ซี วี วัน นะครับ ผมคิดว่าไม่น่าใช่นะฮะ เพราะมันดูแบบเนี้ย คือสายเส้นนี้เลยนะฮะคุณผู้ชม มันดูแบบงานก้องแก๊งมากเลยอะแล้วแบบคือเส้นมันเล็กอะนะฮะ ทีนี้ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นกับกล้องทุกรุ่นและทุกตัวนะครับ ที่ถ้าสายเขาไม่ได้มาตรฐาน มันจะชาร์จไม่เข้า มันไม่ได้มาตรฐานยังไง มันไม่ได้มาตรฐานก็คือว่าสังเกตนะครับว่าสายมันจะเล็กนะครับ พอมันเล็กแล้วเนี่ยการรับกระแสของเขาเนี่ยกระแสที่วิ่งจากไม่ว่าจะเป็นตัว power bank หรือจากไอตัวอะแดปเตอร์เข้าสู่กล้องเนี่ยกระแสวิ่งเข้ามันน้อยอ่ะอย่างตัวนี้นะฮะ Sony ซี วี วัน ตัวนี้ผมเคยรู้สึกผมอ่านคร่าวๆนะเขาก็จะกระแสอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ หนึ่งจุดห้า ถึง สอง แอมป์นะครับ ถ้าผมแนะนำนะ สายที่รองรับกระแส ได้ประมาณ สองจุดสี่ แอมป์มาตรฐานตอนนี้นะครับ ผมว่าน่าจะโอเคแล้วแหละนะฮะ สายเขาเนี่ยคุณผู้ชมดูนะฮะ สายเส้นนี้รับได้ สองจุดสี่ แอมป์นะ เทียบกับสายไอตัวตัวเนี้ยมันรับได้น้อยมากเลยอะบางทีแบบเขาเรียกอะไรนะ บางทีแบบมันตีโป่งมาหลอกอะมันเอาพลาสติกมาหลอกอะคุณผู้ชม มันทำให้ดูหนาดูใหญ่เนี่ยคุณผู้ชมดูเนี่ยผมไปเอาสายมาเพิ่มแล้วนะครับคุณผู้ชม อันนี้เป็นของยี่ห้อ Ugreen นะ ให้ดูคุณภาพของเขานะครับ คือยี่ห้อนี้ก็ถือว่าดีผมซื้อมาใช้บ่อยนะครับ เนี่ยเป็นผ้าถักอย่างดีนะครับ คือความหนาของเขาเนี่ยคุณผู้ชมนะเนี่ย เห็นไหมคือผ้าผ้าเขาจะถักอย่างดีแล้วเขาจะหนากว่าอ่ะมันอาจจะบวกไปด้วยความหนาของตัวผ้านะครับ แต่ว่าคุณผู้ชมจับดูแล้วแบบมันมันมันแน่นนะฉะนั้นตัวผ้าที่ถักด้านนอกเนี่ยคือมันจะไม่ได้หนามากนะครับ แต่ว่าสายไฟที่อยู่ข้างในหรือวัสดุนำไฟฟ้าที่อยู่ด้านในเนี่ยคือมันหนานะฮะมันเลยนำกระแสได้ดีมันเลยมีความต้านทาน เพราะถ้าเกิดว่าตัวขดลวดหรือตัววัสดุที่อยู่ด้านในมันบางมันเล็กนะครับ ถ้ามันรับกระแสมากๆเนี่ยมันอาจจะทำให้มันร้อนแล้วมันละลายได้นะครับ อันนี้ถือว่าเป็นอันตรายนะที่ผมเคยเจอมานะ ที่ผม ทดลองมาของตัวเองนะครับเนี่ยอันนี้คือ สองจุดสี่ แอมป์นะครับ ตัวนี้ตัวนี้มันรับได้กี่แอมป์วะ ตัวนี้รู้สึกว่าเป็น micro ยู เอส บี มันรับได้ สองจุดสี่ แอมป์เหมือนกันนะครับ เนี่ยฮะ เดี๋ยวผมจะชาร์จให้ดูว่ามันเป็นยังไง เอาของยี่ห้อ No Name ที่ผมซื้อมือสองซื้อกล้องมือสองมา แล้วก็ น้องเขาแถมมา แล้วผมก็ไม่ได้ทดลองชาร์จในตอนนั้นนะครับ เนี่ย อันนี้เดี๋ยวก่อนนะ อันเนี้ยถ้าเกิดมันขึ้นตรงปุ่ม on off เนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมฮะ ถ้าเกิดว่ามันขึ้นสถานะชาร์จมันจะเป็นไฟสีส้มนะฮะ แต่อันนี้คือเสียบ power bank แล้วมันยังไม่ขึ้นอะไรเลยนะครับ มาดู อันนี้ เป็นสายของผมเองนะครับ รับกระแสที่ สองจุดสี่ แอมป์ได้ตัวนะไอหัวข้อต่อตัวนี้เป็นของทาง Ugreen เหมือนกันนะ ผมซื้อมาต่อ จริง ๆ มันเป็น Type C นะฮะ แล้วผมซื้อ จาก Type C ไปเป็นไมโครเนี่ย มาเผื่อไว้นะครับ ก็จะ ปั๊บเห็นไหมมันจะขึ้นสถานะสถานะไฟสีส้มนะครับนั่นคือกำลังชาร์จอยู่นะครับทีนี้มาลองตัวของ Ugreen เองเลย คือถ้าสายมันได้มาตรฐานน่ะมัน มันชาร์จไฟได้อยู่แล้วนะครับแต่ถ้าสายไม่ได้นะครับ เนี่ยเห็นไหมขึ้นไฟสีส้มนะครับ คือมันชาร์จได้นะครับ มันมีเส้นเดียวก็อย่างที่บอกแหละว่าเป็นสายที่น้องเขาแถมมาให้ผมนะครับตัวนี้มันไม่ใช่สายของทาง Sony นะครับทาง Sony เนี่ยเขาน่าจะทำสายที่สามารถชาร์จกล้องเขาได้นะครับและอย่างที่ผมบอกนะครับว่าอาจจะเป็นกับกล้องทุกรุ่นนะครับถ้าเกิดใครมีปัญหาชาร์จไม่เข้าหรืออะไรยังไม่ต้องเอาเข้าศูนย์นะครับลองเปลี่ยนสายของคุณผู้ชมดูก่อนเป็นสายที่มันได้มาตรฐานนะครับอ่าอย่างอย่างยี่ห้อนี้ของ Ugreen เนี่ยก็ถือว่าโอเคผมซื้อมาหลายเส้นมากอะแดปเตอร์นู่นนี่นั่นใช้ดีนะครับของโฮโคของอะไรที่มีตามท้องตลาดที่แบบว่าดูรีวิวด้วยแล้วก็ดูอ่าเนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นให้คุณผู้ชมดูว่า สายที่มันรองรับกระแสได้เยอะมันจะขึ้นว่าไงนะครับ ประมาณนี้นะฮะคุณผู้ชมก็ไปเลือกเอานะฮะหรือถ้าเกิดใครไม่รู้อะไรจริงๆเดี๋ยวผมแนะนำผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างหรือด้านบนคุณผู้ชมไปกดซื้อได้เลยนะครับมันได้มาตรฐานแน่นอนนะครับก็ไม่มีอะไรแล้วสำหรับวันนี้คงเพียงพอแค่นี้แล้วนะครับถ้าเกิดใครมีปัญหาหรือว่ามีคำถามข้อสงสัยอะไรก็สามารถถามได้ที่ใต้คอมเมนต์ด้านล่างนะฮะเดี๋ยวผมจะตอบให้นะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย